จะเอากำลังใจหรือพลังใจที่ไหนไปหาความสุขใน part อื่นๆได้ในภาวะแบบสถานการณ์ที่มันตึงเครียดแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้
ที่พี่จัดทัวร์มา มันจะต้องเป็นทัวร์ที่แบบว่ากินอิ่มนอนอุ่น มันเหมือนกับเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน ที่ได้แน่ๆคือมันมีความสุขมากๆ ครอบครัวเป็นสิ่งที่ไม่ว่ายังไงเราก็ทิ้งไม่ได้
Tips หรือ trick ว่าเวลาเราพาผู้ใหญ่ไปเที่ยวอะค่ะมันควรจะต้องมีขั้นตอนในการเตรียมอะไรยังไงบ้าง
หนูเอ้ยพี่นอนอยู่ เตียงสั่นกระเด้ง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 กูมาลูกพี่เป็นมุสลิมเนาะพี่ก็ไม่ได้ว่าสวดชินบัญชรพี่ก็ท่องอ่านกุรอานของพี่อะ
เราถ้าผีเป็นพุทธอะ
ท่องได้อีกไม่เป็นไรถ้าผีเป็นพุทธพี่ก็ท่องได้พี่อยากจะพูดเสมอว่าพาคนที่คุณรักอะออกมาเดินทางในวันที่เขายังเดินไหวดีกว่า
EP นี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนการจุดประกายไฟแห่งแรงบันดาลใจ อัตตาไดมอนด์รังสรรค์ประกายเรื่องราวของคุณด้วยเพชรแท้จากแลบเครื่องประดับที่เป็นตัวคุณในแบบที่ไม่มีใครเหมือน Sparkle Your Story Craft Your Forever ติดตามได้ที่ IG อัตตา.diamond
Let's go. GIMHOT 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 โอ้เมื่อมีไฟ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่โอ้เมื่อมีไฟพอดแคสต์วันนี้นะคะเป็น EP ที่ค่อนข้างพิเศษค่ะ หลายๆ EP ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพ แต่ว่า EP นี้กิมอยากจะมาชวนจุดไฟในใจ เราอยากมาคุยเรื่องของครอบครัวค่ะ และแขกรับเชิญวันนี้นะคะ เราขอเชิญพี่สาวคนนึงเป็นคนที่จุดประกายไฟแล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับหลายๆคนในการกลับไปใช้เวลากับครอบครัวนะคะ ขอต้อนรับพี่อุ๊จากเพจพาแม่เที่ยวค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะน้องกิมแล้วก็ผู้ชมรายการทุกคนค่ะ
มีประเด็นหนึ่งที่แบบจริงๆมันไม่ได้อยู่ในสคริปต์ที่เตรียมมาไว้สักเท่าไหร่ <laughs> เลยไม่รู้ว่ามันจะแบบหนักเกินไปไหมที่จะถาม
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็ในฐานะที่เราก็อยู่ในวัยทำงาน เศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ดีเลย
อืม
<laughs> แล้วก็มานั่งนึกได้อันนึงว่าตอนที่ศึกษาแบบประวัติพี่อูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่อูเริ่มเที่ยว แล้วก็คุณแม่เองก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เที่ยวคือเขาทำงานหนักมาตลอด แล้วจังหวะที่เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาจะเที่ยวหรืออะไรก็ตาม
อืม
ช่วงนั้นมันเป็นยุคที่มันเจอกับช่วงภาวะเศรษฐกิจต้มยำกุ้งแล้วถ้าเราแบบ20
อืม
ปีผ่านมา ตอนนี้เองมันก็อยู่ในจังหวะที่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
มันมีหลายจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยกล้ามีความสุข ไม่กล้าใช้ตังค์ ไม่กล้านู่นนี่นั่น เพราะเรารู้สึกว่าสถานการณ์รอบๆตัวมันดูตึงเครียดไปหมดเลย แล้วตรงเนี้ยมันยังไม่มั่นคงเลยแบบเหมือนฉันยังเติมเต็มตัวเอง หรือเอารับมือกับสถานการณ์ปัจจุบันน่ะมันยังเอาไม่อยู่เลย แล้วจะเอากำลังใจหรือพลังใจที่ไหนไปหาความสุขใน part อื่นๆได้ในภาวะแบบเศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์ที่มันตึงเครียดแบบนี้ ตัวเราเองมันเหนื่อยมากเลยอะพี่มันแบบ <laughs> เหนื่อยจนไม่รู้ว่าจะมีแรงไปมอบความรักให้กับพ่อแม่เราไหวได้ยังไงอะ
อืม ไอ้เรื่องความยากลำบากของเรื่องเศรษฐกิจอ่ะพี่ผ่านมาแล้วพูดกันแบบขำๆเลยคือเมื่อก่อนแม่พี่เปิดธุรกิจส่วนตัวเล็กๆเนาะตอนนั้นแบงค์พันเป็นปึกๆพี่หยิบอะนะแบงค์พันใบหนึ่งแม่ยังไม่รู้เลย
อืม <chuckles>
พอผ่านช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนปิดกิจการ แบงค์20พอจากเมื่อกี้แบงค์พันใช่ไหมคะหยิบใบหนึ่งแม่ไม่รู้ทุกวันนี้แบงค์เหรียญแบงค์20หายตอนนั้นน่ะ
<chuckles> แม่ยังรู้เลย
แม่นับแม่รู้หายไปกี่บาทแล้วก็คือชีวิตมันเปลี่ยนแบบคนละขั้วเราจะได้ยินทุกปีปีนี้เผาจริงปีหน้าเอ้ยปีนี้เผาหลอกปีหน้าเผาจริงเราได้ยินทุกปีแสดงว่าเราโดนเผาทุกปีถูกไหมคะดังนั้นสิ่ง
<chuckles> อืม ค่ะ โอ้เมื่อมีไฟ
เราโดนไฟทุกปีดังนั้นน่ะณวินาทีที่พี่คิดขึ้นมาพี่แค่บอกว่าไม่เป็นไร
<laughs> ค่ะ
เรายังมีพ่อมีแม่ไม่เป็นไรเราสู้ด้วยกันไอตอนที่ไม่มีก็เริ่มมาลำบากด้วยกันพี่ตอนแรกพี่เข้ามหาวิทยาลัยเอกชนไปไปมาพี่เรียน3วันพี่ออกว่าพี่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าแม่พี่จะส่งพี่ไม่ไหวพี่ก็ลาออกเลยพี่ออกมาเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงเขาเล่าว่าไม่ต้องไปเรียนอ่านหนังสือหน้าที่เขาขายติวสอบได้นั่นแสดงว่าพี่มีเวลาที่ช่วยแม่หาเงินไปรับขนมปังที่สวนดุสิตขายนั่งรถเมล์ไปรับเฉาก๊วยมาตักขายหน้าปากซอยขายน้ำหอมไอ้ที่เป็นแบบซีซีอ่ะ
อืม น้ำหอมซีซีป่ะคะสมัยก่อนอ๋อ
ไปรับรองเท้ามาขายพี่ก็ทำทุกอย่างขอให้มีเงินเข้ามาเพื่อให้ว่ามีกิน มีค่าข้าวในแต่ละวันพี่ก็แค่ให้มันใช้ชีวิตให้มันสนุกแล้วก็จะบอกแม่ว่าไม่เป็นไรเพียงแค่ว่าครอบครัวสู้ไปด้วยกันมันไม่มีทางหายได้ภายในวัน2วันแล้วค่ะสู้ไปในทางที่เราพอจะสู้ได้ลดค่าใช้จ่ายต่างๆบางวันพี่ยังนับมีแค่2.50 บาทพี่ต้องเดินกลับตั้งแต่สีลมอ่ะแต่ถามว่าพี่จะต้องฆ่าตัวตายหรือพี่จะต้องไปกู้หนี้ยืมสินไหมมันไม่เพียงแค่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่แต่เรามีความหวังว่าวันนึงอ่ะเดี๋ยวเรามีตังกลับมา หลังจากนั้นพี่ก็ทำงานมาเรื่อยๆเงินเดือน 7,500 จากจุดแรกจนถูกแบบเงินเดือนสุดท้ายประมาณแสนกว่าบาท
แสดงว่านี่คือแบบค่อนข้างขวนขวายมากนะจาก7,500สามารถ up ไปถึงแสนกว่าได้
ใช่คือก็ต้องกระโดด
ในช่วงระยะเวลากี่อันนี้คะ
โอ้19ปีลูก
อ๋อก็คือจริงๆเราทำงานอยู่ฝั่งงานประจำมาตลอดด้วย
19ปี 19 ปี19ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะลาออกมาทำธุรกิจตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมันเริ่มถึงจุดนั้นนะคะก็กลับมาเรื่องการท่องเที่ยวแม่พี่แน่นอนว่าไม่อยากเที่ยวพี่ก็ใช้กุศโลบายจ้างเที่ยวป่าจริงๆหรอกจะหาเรื่องพาแม่ไปเที่ยวเพื่อที่ว่าไม่ให้เขาเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่า
ไม่ให้เขาเครียดใช่ไหมคะ
เขาเครียดเขาอยู่แต่บ้านแล้วเขาซึมละวันนั้นซึมละบอกแม่ว่าแม่มาทำเพจกันเผื่อเรามีเงินทองจากเพจนะแม่ทั้งนั้นที่พี่ไม่รู้หรอก
อืม
พี่เขียนอะไรไปเรื่อยนู่นนั่นนี่ไปเรื่อย
อืม คือมันเหมือนเมื่อกี้ที่แบบเราบอกว่าเราจะกล้าได้ยังไงในจังหวะที่เราเจอปัญหาอยู่
ใช่
เราจะกล้าลุกขึ้นมามีความสุขให้ตัวเองได้ยังไงแต่ในมุมพี่อูคือพี่อูรู้ว่าถ้าเราไม่เติมพลังกลับมาให้ตัวเองบ้างอะเราจะเอาแรงที่ไหนที่จะสู้แบบซึ่งเราไม่รู้ด้วยว่าเราจะต้อง
อืม
สู้ขึ้นมาใหม่อยู่เรื่อยๆอีกสักกี่ครั้ง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่ไงมันคือเราเลยจำเป็นต้องใจดีกับตัวเองบ้างสักนิดแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวเพื่อที่ทุกคนจะมีกำลังในการจับมือกันก้าวต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขอให้เปิดใจกันมากพอแล้วก็เข้าใจสถานการณ์จริงกันมากพอนะคะไม่มีใคร
อืม
รู้หรอกค่ะว่าวันไหนมันพร้อมนะคะดังนั้นน่ะ
อืม
ใจดีเหมือนที่หนูบอกอะค่ะน้องกิมใจดีกับตัวเองบ้าง
ค่ะ
เพื่อให้เราอะรู้สึกว่า เราไม่ได้ทำสิ่งที่เครียดๆในทุกวันไปวันๆมันจะมีจุดพัก แล้วเราก็กลับมาสู้ใหม่แล้วก็ไปใช้ชีวิตใหม่อะไรเงี้ยค่ะอยากให้อย่าคิดว่ามันเป็นภาระนะคะครอบครัวเป็นสิ่งที่ไม่ว่ายังไงเราก็ทิ้งไม่ได้วันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็แก่ลงทุกวันตัวเราก็แก่เหมือนกันดังนั้นสิ่งที่เราจะยึดเหนี่ยวกันได้คือความที่เราเติมเต็มยังมีชีวิตอยู่ร่วมกันเราแค่ใช้ชีวิตกับสิ่งที่เราเห็นครอบครัวตรงนี้ให้ดีที่สุดดีที่สุดคือมีกำลังใจไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าเราจะล้มอีกกี่ครั้งแต่เมื่อเราสู้อะค่ะมันจะผ่านไปได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะพูดถึงการไปเที่ยวกิมอยากให้พี่อูแชร์ทิปส์หรือทริคบางทีเจอปัญหาเหมือนแบบเตรียมตัวไม่ถูกเนาะว่าเวลาเราพาผู้ใหญ่ไปเที่ยวอะค่ะมันควรจะต้องมีขั้นตอนในการเตรียมอะไรยังไงบ้างกรณีเขาแบบอยากจัดทริปเล็กๆไปเที่ยวเองไม่ได้ไปกับทัวร์อย่างเงี้ยค่ะ
เบื้องต้นเนาะก็คือต้องดูก่อนว่าคนที่เราพาไปเขาชอบอะไรทะเลภูเขาหรือว่าน้ำตกหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ดูให้มันเหมาะกับฤดูกาลนะคะหลังจากนั้นพูดกันตรงๆทุกวันนี้มันง่ายมากเราเข้า Chat GPT ได้เลยนะคะ
<laughs>
แล้วเราก็ใส่สิ่งที่เราต้องการว่าไปเที่ยวผู้สูงอายุ3วัน2คืนอันนี้เราวิธีง่ายๆนะคะคือมันไม่ต้องคิดอะไรมากผู้ใหญ่ไม่มีอะไรมากนะคะเอาตัวอย่างที่พี่จัดทัวร์มาให้สำหรับทุกคนจัด1กินดีนอนสบายนะคะไม่ต้องนอนแบบ5ดาว4ดาวก็ได้นอน3ดาวก็สบายแล้วเพียงแต่อ่านรีวิวดีๆนะคะในการเลือกที่พักเลือกอาหารการกินนะคะแล้วก็ดูเส้นทางที่มีห้องน้ำผ่านนะคะอย่าไปกันดารมากนะคะหรืออะไรมากนะคะแล้วก็ดูว่ามีกิจกรรมอะไรพอเราไปกินเที่ยวปั๊บแล้วเราไปทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่เช่นสมมติไปทำผ้าบาติกหรืออะไรเงี้ยอันนี้ตัวอย่างเนอะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาได้เหมือนย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กได้ทำกิจกรรมแล้วก็มีความภาคภูมิใจเอาของชิ้นที่ระลึกชิ้นนั้นนะกลับบ้านนะคะแต่ทีนี้มันก็อาจจะเป็นงบประมาณที่เราต้องจำกัดการที่เราขับรถอาจจะมากเกินไปเราก็ลอง
อืม อื ม ค่ะ
create trip นั่งรถไฟไปไหมแล้วเราก็ดูรอบเส้นทางสมัยนี้มันง่ายค่ะเราดู Google เราดูเพจที่เขารีวิวเราก็หาไปง่ายๆ
ตั้งต้นจุดประสงค์ของทริปเนี้ยเราอยากเติมความรักของครอบครัวมันไม่ใช่แค่คำว่าเที่ยวแต่มันคือการแบบเติมความรักให้พ่อแม่
ค่ะ ว่าเราใส่ใจเขานะเงี้ยค่ะ
ใช่มันคือตั้งต้นด้วยความใส่ใจใช่เลยแล้วค่อยไปใส่ตัวเลขใส่เงินใส่เวลาเข้าไป
ค่ะใช่ๆ นั่นเป็นเรื่องของเราที่เติมให้ค่ะ
อืม ค่ะแล้วกิมคิดว่าอาจจะแบบอย่าไป ตั้งความคาดหวังไว้เยอะ อย่าไปคิดว่าฉันกำลังเสียสละหรือฉันอยากจะทำสิ่งดีๆให้นะ แล้วทำไมพอไปถึงแล้วเขาบ่นแล้วเขานู่นนี่นั่น มันจะทำให้ตัวเราเองอ่ะอาจจะรู้สึกเฟลได้ ก็อาจจะแค่ว่าเราใส่ใจเขารับได้เท่าไหนไม่เป็นไรมันยังมีทริปหน้าทริปต่อๆไป ก็ยังไม่ต้องแบบเอาความคาดหวังไปคิดว่าการเที่ยวหนึ่งครั้งมันจะเปลี่ยนชีวิตครอบครัวเราให้กลับมาแบบโอ้โหสามัคคีสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันตอนนี้พี่อูทำอะไรยังไงอยู่บ้างคะ
อืม ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ พี่อูก็เปิดเพจนะคะ ยังพาแม่เที่ยวแต่ว่าเป็นเอาเจ้าของเพจที่ขี้เกียจ เนื่องจากว่า
<laughs>
ทำธุรกิจเล็กๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกน้องแบบไม่มาก ก็คือตอนนี้ก็คือทำธุรกิจทัวร์เต็มตัวทั้งในและต่างประเทศค่ะ ชื่อพาแม่เที่ยวจำกัดนะคะ
อืม
โดยที่ไปเปิดเพจแยกชื่อทัวร์สไตล์ครอบครัว by เพจพาแม่เที่ยว เพื่อพาทุกคนในครอบครัวไปเที่ยวเหมือนอบอุ่นเหมือนคนที่บ้าน เพราะเรารู้ pain point หลายๆอย่าง ถ้าเราจะซื้อทัวร์สักทัวร์หนึ่งอะค่ะ มันจะต้องเป็นทัวร์ที่แบบว่าเหมือนลูกอะอาจจะเป็นคนส่งพ่อแม่มาเที่ยว จ่ายทีเดียวจบ แล้วก็ไม่พาพ่อแม่ไปขายของเข้าร้าน เพราะเรากลัวว่าพ่อแม่เราอะจะไปซื้อของที่ไม่ได้มีประโยชน์ มันอาจจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคน แต่คือบ้านเราได้พิสูจน์มาแล้วว่าซื้อไม่จำเป็นมันก็คือเป็นแบบเปลืองเงินอะไรเงี้ยค่ะเราก็รวมทุกอย่างแล้ว
อืม
คือเราก็ sincere ตั้งแต่แรก เขาส่งครอบครัวมาหรือตัวเขามาเที่ยวเอง เขารู้สึกว่ากินอิ่มนอนอุ่น
อืม
แปลว่ากินก็คือกินดีกินเยอะ
<chuckles>
ถ้าไปดูในเพจพี่จะแบบว่านึกว่าเป็นเพจรีวิวอาหาร
ค่ะ อา
เยอะมาก
หรือว่าผู้สูงวัยจริงๆเขาก็อาจจะไม่ได้ทำกิจกรรม adventure ได้เยอะอะไรเงี้ยนิยามของการเที่ยวแบบครอบครัวค่ะแล้วก็การที่แบบมีหลายๆ
ใช่ใช่ อืม
generation อะไรอย่างเงี้ยปลายทางนอกจากประสบการณ์เรื่องของเที่ยวอะนะคะ
ค่ะ
พี่อูเองอยากมอบประสบการณ์หรือแบบมุมมองอะไรให้กับคณะทัวร์ที่เวลาเขาเที่ยวกับพี่จบแล้วเขากลับไปอะค่ะเหมือนเป็นแบบของขวัญจากประสบการณ์
พี่มีเคสหนึ่งอะค่ะ เป็นลูกค้าประจำ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็มาเที่ยวกับพี่บ่อย คนที่ออกเงินแน่นอนว่าจะเป็น generation กลาง คือคุณลูก เปิดการเปิดประสบการณ์นะคะ คุณแม่เขาก็บอก อุ๊ย มีความสุขมากเลย ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ มันเหมือนกับว่าการที่เขาลงทุนพาครอบครัวมาเที่ยว สิ่งที่เขาได้มันไม่ใช่แค่เรามาตอบแทนเป็นตัวเงิน แต่มันเป็นความรู้สึกของเรามากกว่า ความรู้สึกของการอยากใช้เวลาร่วมกัน คือนานๆเขาก็จะมีเวลาที่จะรวมตัวกันใช้เวลาร่วมกัน มันเหมือนกับเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน แล้วจากที่เขามาปั๊บอะค่ะ เขาก็คิดว่าแต่งตัวธรรมดา แต่พอเขาเห็นเพื่อนร่วมทริป ซึ่งอายุไล่เลี่ยกัน แต่งตัวดูแลสุขภาพ มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้างกำลังใจ ให้คุณแม่เขา คุณแม่เขาพูดออกมาเองว่า ไม่ได้ละ กลับไปจะต้องออกกำลังกาย
อื
เดี๋ยวจะต้อง
ม
ดูแลเรื่องของการกินมากขึ้น แล้วก็จัดเซตเสื้อผ้า
ค่ะ
ให้เหมาะกับแต่ละวันเพราะฉันเห็นว่าอุ้ยคนนั้นเขาเสื้อผ้าสวยจังคือมันไม่ใช่เป็นการเหมือนแบบว่าเปรียบเทียบนะคะแต่มันเป็นการเพิ่มกำลัง
เพิ่มความสดชื่นในหัวใจ
เพิ่มความสดชื่นน่ะค่ะใช่ว่าจากที่เราแบบเหมือนเฉาแต่ทำสวนอยู่ที่บ้านแต่พอมาเที่ยวเรามาเจอคนวัยเดียวกันเขาคิดว่าตัวเขาแก่ตลอดเวลานึกออกไหมคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ไปมันจะไหวเหรอแต่พอเขาไปเจอคนรุ่นราวคราวเดียวกันหรืออายุมากกว่าแข็งแรงมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเขาพูดออกมาเลยนะคะอ๋อเขาตกใจมากเลยต่อไปเนี้ยจะดูแลสุขภาพดีๆเพราะว่าจริงๆอ่ะตัวเราก็ไม่ได้แก่ขนาดนี้นี่นา
<chuckles>
แล้วลูกเขาที่พามามันก็คือเหมือนแบบว่าเป็นแบบ success นะคะว่าโลกภายนอกมันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าในตัวเองนะคะไม่ได้เป็นภาระให้ลูกหลานเขาสามารถดูแลตัวเองเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ออกมาท่องโลกอย่างนี้ได้เดี๋ยวพี่มีทริปอะค่ะไปวันศุกร์นี้ค่ะลูกค้าเป็นครั้งแรกที่มีสาววัย82
อืม ค่ะ <chuckles>
นะคะออกเดินทางคนเดียวตอนแรกเราถามแล้วเอ๊ะ
อื ม ต้องมีคนดูแลไหมอืม
มีลูกหลานไหมคะเดินไหวไหมคะเขาบอกว่าเดินได้แต่เดินช้าหน่อยไอ้เดินช้าหน่อยไม่เป็นไรช้าก็คือช้าก็รอกันเพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกว่าเราไปแบบเหมือนครอบครัวเนาะทุกอย่างมันก็เหมือนกับเอื้ออาทรซึ่งกันและกันลูกค้าดูแลด้วยกันหัวหน้าทัวร์ดูแลกัน
<chuckles> ค่ะ ชอบที่พี่อูบอกว่าคุณยายเขาบอกว่าเขายังเดินได้แต่อาจจะเดินช้าหน่อยแล้วก็แบบอย่าเพิ่งหยุดเดินถึงจะเดินช้าหรือใดๆก็สามารถออกมาเที่ยวได้แล้วก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปกับทัวร์หรือไปอะไรแบบต่างประเทศอลังการจริงๆคำว่าเที่ยวมันคือแบบแค่ออกไปตลาดหน้าบ้านหรืออะไรไปเติมความสดชื่นให้กับหัวใจของตัวเองเนาะ
อืม อืม ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในมุมผู้ใหญ่ละกันใช้คำว่าผู้ใหญ่ค่ะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เขาไปเที่ยวเขาได้เรื่องสุขภาพเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในมุมเราล่ะเรียกว่าเด็กได้ไหมนะ <laughs> พวกเรานี่แหละการไปเที่ยวกับผู้ใหญ่บางทีเราคงไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแบบสนุกตื่นเต้นเร้าใจเหมือนไปเที่ยวกับแฟนหรือไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะแต่กิมคิดว่ามันน่าจะได้บางอย่างที่เติมเต็ม part ของหัวใจหรือว่าแบบได้พลังงานบางอย่างกลับมาพี่อูรู้สึกว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงหรือว่าตัวพี่อูเองได้รับพลังอะไรกลับมาบ้างไหมคะ
ค่ะแบ่งเป็น2ส่วนเนาะส่วนแรกเป็นส่วนของการพาพ่อแม่ตัวเองเที่ยวนะคะที่ได้แน่ๆคือมันมีความสุขมากๆประโยคนี้จริงๆเลยยิ่งให้ยิ่งได้นะคะทุกครั้งที่เราไปเรามีความรู้สึกว่าเรารู้ว่าเราทำเพื่อใครเราหามาเราทำให้พ่อแม่มีความสุขตัวเราก็มีกำลังใจนะคะแต่ในอีกมุมนึงในการที่เราพาครอบครัวคนอื่นไปเที่ยวพาผู้สูงอายุไปเที่ยวพี่เคยเจอเคสลูกสาวเขาอะค่ะอยู่ต่างประเทศคุณแม่อยู่คนเดียวเดินก็ไม่ค่อยไหวเขาอะ
ค่ะ
DM มาว่าอยากให้คุณแม่ไปเที่ยวด้วยคือดูมานานแล้วไว้ใจนะคะตอนแรกเราก็กังวลว่าจะไหวพอไปถึงจริงๆมันเหมือนกับคล้ายๆเราดูแลคุณย่าคุณยายอะค่ะนะคะแล้วล่าสุดมันมีคำคำนึงนะคะของคนที่เขาผู้สูงอายุแต่เขายังแข็งแรงอยู่ไปเที่ยวคนเดียวนะคะแล้วเขาก็พูดว่าอู้รู้ไหมว่าอู้อะได้ทำบุญไปด้วยนะ เพราะว่า
อืม
มันไม่ได้ว่าเป็นทุกทัวร์ที่จะรับคนอายุเท่านี้นะมันมีข้อจำกัดมากมายทั้งที่จริงๆอ่ะพี่เขาเรียกพี่เนาะแต่เราจะเรียกทุกคนพี่เนาะเพราะเราไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเขาเป็นผู้สูงอายุพี่อ่ะก็ไหวนะไม่เห็นมีอะไรเลยแค่พี่อ่ะลูกไม่ว่างพอมาอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าเหมือนอูทำให้คนแก่ได้ไปถึงความฝันที่อยากจะไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่โดยที่ไม่ต้องรอลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆครั้งบางคนมาจับมือพี่ขอบคุณนะที่ดูแลเราเป็นอย่างดีพี่เหมือนกับมันเติมเต็มชีวิตพี่อะค่ะว่าถ้าพี่เป็นมูลนิธิได้อะ
ค่ะ
พี่ก็จะรู้สึกมีความคิดว่าสิ่งที่เรากำลังทำอะมันไม่ใช่แค่ตัวเงินที่เราได้พี่กำลังทำความสุขในหัวใจให้เขาพี่สามารถสร้างแรงบันดาลใจแรงกระตุ้นพี่อยากจะพูดเสมอว่าพาคนที่คุณรักอะออกมาเดินทางในวันที่เขายังเดินไหวดีกว่าและพี่รู้สึกว่าเขาสบายใจในการออกเดินทางอีกครั้งบางคนอาจจะเคยโดนเท
อืม หมายถึงว่าโดนลูกหลานเคยบอกว่าจะพาไปเที่ยวแล้วเทไม่พาไปอย่างเงี้ยเหรอ
สองส่วนค่ะก็คือแบบว่าไม่ว่างนะคะ
โดนเท อ่า
ไม่ว่างหรืออาจจะไปซื้อทัวร์เอง ให้มันแบบว่า
ค่ะอ๋อแล้วทัวร์เท
แล้วทัวร์เทคือเขาก็จะกลัวผู้
อะไรอย่างงี้ ค่ะ
สูงอายุเขาจะเป็น panic ได้ง่ายพอเขามาปั๊บทีนี้เขาก็เปิดโลกเขาว่าตัวเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนแก่นะ
อืม ค่ะ
เราจะไปเรียกเขาคุณป้าคุณตาคุณยายไม่ได้นะแต่พอเวลามาอยู่กับเพื่อนๆใช้เราคำว่าเพื่อนๆอะไรเงี้ยหรือไปเที่ยวกับพ่อแม่พี่พ่อพี่กับพ่อแม่พี่ไปเที่ยวบ่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ เราจะเรียกกันพี่น้องก็กลับมาเหมือนอยู่ในเจนเดียวกัน
เขาจะรู้สึกว่า จริงๆแล้วอ่ะพอมาอยู่ในสังคมที่มีคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเหมือนกันรักการเดินทางเหมือนกันทุกคนจริงๆก็คือวัยเดียวกัน
ค่ะ
แค่วันนี้พรุ่งนี้ใช่
ยัง at heart
young at heart มันอยู่ในหัวใจ
ค่ะ
พี่ก็มีความสุขเสมอในการให้เติมเต็มฝันของเขาตรงนี้ค่ะ
ค่ะนึกถึงมีมหนึ่งเลยอ่ะพี่อูคือกิมอะเคยเจอมีมฝรั่งตลกอันนึงแล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
มนุษย์กับแตงกวามีน้ำอยู่ข้างในเหมือนกันเหมือนแตงกวาเป็นพืชที่มีน้ำในร่างกายแบบ90กว่าเปอร์เซ็นต์มนุษย์ก็มีน้ำอยู่90กว่าเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์กับแตงกวาแตกต่างกันน่ะคือมนุษย์มีความเมตตาและปรารถนาดีกับผู้อื่นมนุษย์มีสิ่งที่เรียกว่าความรักดังนั้นถ้าเราไม่มีความรักหรือความปรารถนาดีต่อผู้อื่นน่ะเราก็เป็นแค่แตงกวา
อืม ใช่พี่ทำงานเนี้ยพี่ร้องไห้บ่อยมากนะ
เออ ค่ะ
คือบางคน
เพราะว่าร่างกายเรามีน้ำเยอะค่ะ เรา <laughs> ต้องปล่อยออก
ใช่อาจจะใช่มันเลยบวมน้ำอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าเขาชมพี่นะแต่พี่แค่รู้สึกว่า
ค่ะ
นี่สินะคือความสุขที่เขาไม่ต้องกังวลเปรียบเทียบเนาะไม่ต้องคนอื่นคนไกลพ่อแม่พี่เวลาไปเที่ยวอ่ะอวดไป3บ้าน8บ้าน
<laughs>
ทั้งที่เขาก็แบบคือก็ไปเที่ยวเนาะ
กิมว่าเขาไม่ได้อวดเรื่องเที่ยวอะแต่เขาอวดการที่ลูกมีเวลาใช่แบบลูกมีเวลาให้ฉันนู่นนี่นั่นอืม
แต่คือ ไม่เขาอวดลูก เขาอวดลูก ใช่ ลูกสาวพาไปเที่ยวเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไปเที่ยวนี่แพงนะกินแพงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเนี่ยลูกพาไปเที่ยวลูกทำนั่นทำนี่ให้ไม่ต้องเป็นครอบครัวพี่หรอกพี่เห็นมาทุกครอบครัวแหละเวลามานั่งกันอ่ะสมมุติว่าลูกอ่ะเดินไปไหนไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
แป๊บนึงเอาละ ลูกผมมาทำไอ้นั่นนะทำไอ้นี่นะ
<chuckles>
เราไม่คิดว่าเขาอวดร่ำอวดรวยนะคะแต่เราคิดว่านานๆเขาจะได้ออกมาเจอสังคมเขาได้จะแบบว่าได้พูดกับคนอื่น
อืม ค่ะ
ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บางบ้านเนี่ยคุณแม่เป็นอัลไซเมอร์ไปแล้วแต่พอพูดถึงลูกตัวเองอะพูดป๋อเลย
อืม จำได้
ทุกสิ่งทุกอย่าง
<chuckles>
มันคือความภาคภูมิใจในนั้นที่เขาได้ออกมาถ่ายทอดมันทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่แค่ในบ้านแต่เขาได้มีเพื่อนที่แบบพูดอะไรก็ได้แล้วก็คิดเห็นไปในทางเดียวกันเขามีความสุขที่จะเปิดใจตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะหนูอยากรู้ว่าพี่ไปเที่ยวมาหลายที่อ่ะเคยเจอผีไหม
พี่ไม่เคยเจอผีตอนเที่ยวพี่เคยเจอผีตอนเดินทางไปทำงานพี่อะที่พี่เจอผีสองสามรอบมันเกิดจากว่าถ้าทริปไหนมีคนหาที่พักให้พี่ถ้าพี่ให้เขาหาให้แล้วพี่ก็ไปนอนโดยที่พี่ไม่ได้ดูรีวิวพี่ก็จะแบบว่าเจอผีอำเมื่อก่อนไม่เคยนอนคนเดียวต้องมานอนคนเดียวเพราะตอนทำงานนี่แหละต้องฝึกนอนคนเดียวหนูเอ้ยพี่นอนอยู่เตียงสั่นกระเด้ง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 กุมารลูก
เฮ้ยมันไม่ใช่แค่อำแล้วนะถ้าเตียงสั่นอะ
ไม่ อันนั้นเกินอำเพราะว่าเราเห็นกุมารตั้งแต่ล็อบบี้แล้วไง
หมายถึงว่าพี่เห็นวิญญาณกุมารน่ะเหรอ
ไม่น้องพี่เห็นเป็นหุ่นกุมารแต่พี่ไม่คิดอะไรนึกออกไหมลูก
อ๋อหนูนึกว่าพี่เห็นวิญญาณกุมารเป็นตัว
เอ อและพี่นอนอ่ะนอนกระโดดกระโดดเหยียบเสื้อจนเหยียบเสื้อพี่อ่ะแบบเอายังไงพี่ก็ แล้วก็คือช่างภาพคู่ใจพี่อนันต์พี่ก็ไปเคาะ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 บอกพี่ไม่อยู่แล้วหนูขอไปล็อบบี้พอไปล็อบบี้อ่ะเคาน์เตอร์ไม่มีคนพนักงานหายไปไหนแล้วอ่ะนึกออกปะพี่ตอนแรกพี่กะว่าจะนอนไอ้ตรงโซฟาตรงล็อบบี้แล้วก็ข้างๆมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรส่วนของห้องอาหารหนูพอลงไปปั๊บเดียวเสียงกระจกเคาะเคาะเคาะรับอ่ะตึ๊ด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 
แบบไม่มีคนน่ะเหรอพี่แต่มีเสียงกระจกเคาะอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ ไม่มี พี่ก็ไปอยู่ใช่จะนอนตรงไหนไม่ได้ไปนอนในรถแล้วเหมือนหนังผีมันต้องอะไรฝนตก ออกมาฝนพรำอีกพี่ถอยรถจ้ะไปนอนอ่ะคือไม่ได้เรียกว่านอนหรอกไปขับรถไปจอดหน้าเซเว่นให้แสงไฟช่วยพี่แล้วอีกวันนึงเป็นวันเปิดสาขาอย่างเงี้ยพี่ต้องขอพี่อนันต์ขอห้องขอไปแปรงล้างหน้าแปรงฟันภาพงั้นอันนั้นรอบที่หนึ่ง อีกรอบหนึ่งก็คือไปทำงานเหมือนกันกับพี่อนันต์คนดีคนเดิมห้องติดกันเหมือนเดิมเพราะว่าไปทำงานด้วยกันระหว่างที่นอนอยู่โดนลาก
อืม ฮะ
จริงแล้วเท้าพี่อะไปลงล่องในเตียงซึ่งงงมากเพราะเราไม่ได้สังเกตก่อน
ไม่หมายถึงว่าตอนแรกมันยังไงนะคะคือพี่
พี่ก็นอนปกตินึกออกไหมนอนปกติแต่พอดึกๆประมาณตี 3อะ เหมือนโดนลากอะเหมือนเท้าเราโดนลากอะ
ไม่ได้ฝันด้วยคือร่างกายขยับจริงๆอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนแรกเราคิดว่าเราฝันไม่จนเท้าเราไปสัมผัสเหมือนเตียงที่ไหนวะเป็นร่องเราก็งงคือมันไปพาเราไปจนถึงเตียงที่มันเป็นก่อนที่มันจะถึงปลายเตียงมันเป็นร่องอะพี่เป็นมุสลิมเนาะพี่ก็ไม่ได้ว่าสวดชินบัญชรพี่ก็ท่อง
อืม
อ่านกุรอานของพี่อะ
เราถ้าผีเป็นพุทธอะเออ
ท่องได้อีกไม่เป็นไรถ้าผีเป็นพุทธพี่ก็ท่องได้
อ๋ออ้าว
วินาทีนั้นท่องได้หมดเพราะจำได้ไงมันเข้าหัวทุกวันนึกออกไหมคือตอนนั้นอะพีคมากพี่ก็กว่าจะหลุดจะรอดได้พี่ก็ไปเคาะพี่อนันต์เหมือนเดิมไปนั่งที่ล็อบบี้อดีที่ตอนนั้นอะคือล็อบบี้มีคน
เออ
ก็เป็นสองเหตุการณ์ที่หลังจากนั้นพี่ก็จะไม่นอนโรงแรมที่ทีมงานจองให้แล้วพี่จะต้องดูว่า
อืม ที่พี่อนันต์เนี่ยหนูจะไม่มีวันไปเจอกับเขาเลยหนูว่าพี่อนันต์อะเป็นตัวเรียกผี
ไม่ที่เขาไม่เจออะพระเขาเต็มคอเลยลูก
ทุกทริป อ๋อ ก็เขาเรียกมาแต่ว่าตัวเองมีพระไงแล้วเราเป็นอิสลามเราไม่มีพระอีกงงไปหมด
ใช่ มุสลิมอะมันไม่มีรูปเคารพหรืออะไรนึกออกปะคือเธอโดนก็โดน
อ๋อ พี่แล้วหนูอ่ะหนูเล่าอะไรฟังเวลาหนูไปเที่ยวทุกครั้งหนูเป็นคนกลัวผีมากใช่ปะแล้วหนูอ่ะก็จะชอบคิดเหมือนกันเหมือนแบบเนี่ยว่าถ้าพี่เป็นอิสลามแล้วถ้าพี่ไปเจอผีที่เป็นพุทธแล้วจะยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วเวลาหนูไปต่างประเทศอ่ะหนูจะไปโบสถ์แล้วหนูจะไปคุยกับพระเยซูหนูจะไปแบบบอกพระเยซูสวดไม่เป็นอะไรไม่เป็นเลยแต่ว่าจะไปฝากเนื้อฝากตัวแล้วบอกพระเยซูว่าให้ช่วยปกป้องหนูจากผีฝรั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม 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 โอ้
แล้วหนูก็รอดทุกทริปไม่เคยโดนผีฝรั่งหลอก
โอ้เมื่อมีไฟ
พี่อูวันนี้เราอยู่ในธีมแคมป์ไฟ ปกติเคยไปเที่ยวแคมป์ไฟที่ไหนบ้างไหมคะทั้งไทยหรือต่างประเทศ
ค่ะ เออตั้งแต่มีแฟนคนเนี้ยค่ะรู้สึกชีวิตลำบากมาก ยิ่งกว่า
เขาสายเที่ยวลุยเหรอ
อ๋อเที่ยวลุยค่ะครั้งแรกที่ไปเดทกัน พาไปป่า แล้วก็พาไปเข้าถ้ำเกิดมาไม่เคยเข้าถ้ำไปเข้าถ้ำที่ลาวแล้วมืดตื้อๆเลย
เออ เขาจังหวะซีนมืดๆให้เราจับมือเขาเป้า
ใช่เขาจะดูว่าเราอะรับความลำบากได้มากน้อยแค่ไหนอืม
อ่าคืนนี้นะคะพี่อูอยู่ในแคมป์กลางป่าอยู่ในถ้ำ <laughs> ถ้าสามารถขอพรจากดาวได้หนึ่งข้อพี่อูอยากขอพรว่าอะไรคะ
ขอให้คนที่เรารักอะค่ะ อยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะ
อืม
เหตุผลก็คือพอพี่รู้สึกว่าพี่มีทุกวันนี้จะด้วยพ่อแม่จะด้วยแฟนหรืออะไรเป็นตัวหล่อหลอมให้เราอะมีความสุขในทุกๆวันถ้าปราศจากคนเหล่านี้ที่มีคุณค่ากับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีประโยชน์ ที่เราจะแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนเดิมอยากให้เขามีความสุขกับเราด้วยแล้วก็อยู่กันไปนานๆค่ะ
น่ารัก <laughs> แล้วหนึ่งในความสุขก็คืออะไรคะการไปเที่ยวกันค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็การกินค่ะ
เราเปิดประเด็นในเรื่องของการท่องเที่ยวแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันมาถึงท้ายรายการสิ่งที่กิมรู้สึกว่ากิมได้เห็นภาพการท่องเที่ยวอ่ะมันไม่ใช่เป็นการท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆของพี่อุแต่มันคือการท่องเที่ยวผ่านกาลเวลาเราได้ใจดีกับตัวเองเราได้เต็มที่แล้วเราได้เสพประสบการณ์ณช่วงจังหวะของชีวิตตัวเองอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง
ค่ะ อืม อืม
แล้วณจุดนั้นของเราอะค่ะเราได้หันไปให้ความรักกับครอบครัวของเราด้วยแล้วหรือยังในแต่ละช่วงชีวิตเนาะ
อืม ใช่
ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะสำหรับรายการโอ้เมื่อมีไฟของเราก็ต้องถามอะไรที่มันเกี่ยวกับไฟนิดนึง
ค่ะ อืม
ถ้าให้พี่อุ๊ คิดว่าตัวเองเป็นไฟ พี่อุ๊คือไฟอะไรคะ
เป็นไฟแช็กค่ะที่แบบว่าปุ๊บจุดติดง่ายเลยข้อดีข้อเสียของไฟแช็กนะคะคือในถ้าใน part ข้อดีอะค่ะก็คือจุดติดจุดง่ายมากคือเหมือนเติมให้ตัวเองมีพลังตลอดแต่พอในแง่อีกแง่หนึ่งที่อาจจะเป็นแง่ลบก็คือไฟแช็กเนี่ยมันความที่มันจุดติดง่ายพี่เป็นนักเลงสมัยก่อนถ้าเพื่อนมีเรื่องกันเนี่ยพี่จะเป็นทับหน้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจร้อน
ใจร้อนใจร้อนร้อนแรงตลอดเวลาในหลายๆเรื่อง
จุดติดง่าย <laughs> พร้อมที่จะจุดใหม่ขึ้นมาด้วยเสมอๆด้วย
ใช่ใช่ ใช่คือมอดปั๊บพี่ก็แค่คลิกเหมือนคนแก่คนอะไรที่มาเที่ยวหรืออะไรเขาคิดว่าเขาไม่มีค่าทุกคนนู่นนั่นนี่หรืออะไรพี่ก็เข้าไปเติมเอาไฟที่พี่มีอาจจะน้อยหรืออะไรตัวพี่จุดติดแล้วพี่ก็เริ่มใหม่พี่สามารถไปจุดให้คนอื่นแล้วทุกคนก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองแล้วก็เริ่มใหม่โดยรู้สึกว่านี่ไม่ใช่การเฟกแต่มันเป็นการเติมตัวเองให้รู้สึกว่าชีวิตมันต้องไปต่อได้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนนะคะ เริ่มจุดไฟแช็กในใจตัวเอง1แก๊ก
อืม
ไปเที่ยวกันเถอะเสาร์อาทิตย์นี้
อืม
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะทุกๆคนขอบคุณน้องกิมแล้วก็ทีมงานค่ะ
ค่ะ แล้วไว้ไปเที่ยวกันนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวกันสวัสดีค่ะ
กิมฮอต โอ้เมื่อมีไฟ